สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมพี่น้องครับ กับผมบ่าวพัดคนเดิมเซียนไต้หวันนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะก็เรามาตามกันต่อเด้อพี่น้องเด้อกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะของงวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2567 พี่น้องครับผมเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้พี่น้องครับผม ผมก็มีแนวทางนะครับผมเนาะแนวทางที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งแนวทางเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเลขวิ่งเด่นตัวเดียวมาฝากพี่น้องเอาไปไว้พิจารณากันอีกนะครับผมเนาะกับแนวทางขุมทรัพย์ใต้หล้านะครับผมเนาะแนวทางชุดนี้ผมก็เอามาลงให้อยู่นะครับผมเนาะผมก็มาลงให้อยู่แต่งวดที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้เอามาลงให้นะครับผมเนาะผมลืมนะพี่น้องครับผมเนาะชุดนี้ให้พี่น้องดูให้เป็นเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขวิ่งเด่นตัวเดียวนะครับผมเนาะ3ตัวมา1ตัว3ตัวมา2ตัวนะครับผมเนาะส่วนมากผมดูแล้วมันจะมา2ตัวนะครับผมเนาะเป็นเลขวิ่งบนวิ่งล่างเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขวิ่งบนวิ่งล่างนะครับผมเนาะผมว่าเด่นนี่มันไม่พลาดนะครับผมเนาะผมดูสถิติมาหลายงวดแล้วนะครับผมเนาะติดตามมานานเหมือนกันกับแนวทางชุดนี้นะครับผมเนาะกับแนวทางขุมทรัพย์ใต้หล้านะครับผมเนาะ2 ธันวาคม2 มกราคม 2567 พี่น้องมาดูสถิติกันก่อนก็ได้พี่น้องครับผมเนาะเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูสถิติกันนะครับผมเนาะจาก3งวดด้วยพี่น้องเด้อ จาก3งวดกันเลยพี่น้องครับผมเนาะนี่เห็นบ่ครับผมเนาะเอาดูสถิติกันก่อนนะครับผมเนาะ1 ธันวานะครับผมเนาะ16 พฤศจิกากันก่อน 16 พฤศจิกานะครับผมเด่นตัวเดียวเห็นไหมครับผมเนาะเน้นตัวเดียว1เห็นไหมครับผมเนาะเลขเด่นล่าง3ตัวมา1ตัวนะครับผมล่างได้บนได้นะครับผมดูแล้วมันก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะเห็นไหมครับผมตัวเน้นเนี่ยเน้น1เข้า2 1พี่น้องครับผมเนาะ ถือว่าไปวิ่งกันได้สบายวิ่งบนวิ่งล่างนะครับผมเนาะเด่น1ได้1ครับผมเนาะ16 พฤศจิกายนนะครับผมเนาะ1 ธันวาเห็นไหมครับผม1 ธันวาก็เข้านะครับผมมา3ตัวให้3ตัวมา2ตัวเลย8กับ6เห็นไหมครับผม8บน6ล่างนะครับผมเนาะ วิ่งบนวิ่งล่างได้นะครับผม8บน8ล่างเห็นไหมตัวนี้มาบนอีกแล้วนะครับผมเนาะนี่งวดนี้ก็มาบน1ก็มาบนงวดนี้ก็มาบนนะครับผมเนาะนี่งวดนี้ก็มาบน1 ธันวาครับผมเนาะ16 ธันวานะครับผมเนาะ16 ธันวามาทั้ง2ทั้ง6พี่น้องครับผมเนาะ2ล่าง6บนเห็นไหมครับผม6มาบนอีกแล้ว นะครับผม6มาบนอีกแล้วนะครับผมตัวเดียวนี่มาบนอีกแล้วนะครับผมเนาะ8 6 3เข้า6นะครับผมเนาะมาบน3งวดเลยเห็นไหมครับผมเนาะตัวนี้ก็มาบน8ก็มาบน1 ธันวา8ก็มาบน16 พฤศจิกา1ก็มาบนเห็นไหมครับผมเนาะ มันมาบนซะส่วนใหญ่เลยพี่น้องเด้อไปวิ่งกันได้นะครับผมเนาะ ชุดนี้ให้ดูเป็นชุดวิ่งตัวเด่นตัวเดียวนะครับผมเนาะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไปไว้เป็นแนวทางกันได้นะครับผมเนาะหรือว่าพี่น้องเอาไปไว้เป็นสถิติ ไปเป็นสถิติอะไรอะเลขวิ่งนะครับผมเลขวิ่ง2ตัวมาตัว หรือว่าเลขวิ่ง3ตัวมา2ตัวอย่างเงี้ยนะครับผมตัวเด่นก็อย่างเงี้ยพี่น้องเอาไป ต่อยอดนะครับผมพี่น้องเอาไปต่อยอดนะครับผมทำคลิป หรือว่าเอาไปเป็นโพสต์ลงเฟซลง TikTok นะครับผม YouTube ไปต่อยอดกันก็ได้นะครับผมพี่น้องครับผมเนาะ นำแนวทางของผมไปได้เด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหยังครับผมแบ่งปันกันไปนะครับผมเนาะเปิดสร้างรายได้ YouTube Facebook กันก็ได้นะครับผมพี่น้องครับผมเนาะ สำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ มา3ตัวให้3ตัว นะครับผมเด่น3ตัวเนี่ยมา2หรือมา1นะครับผมเนาะคอยดูกันแต่ว่า2ผมว่าไม่พลาดแน่นอนผมว่ามันน่าจะมาอยู่หลายสำนักก็มา2อยู่เด้อพี่น้องเด้อเน้นตัวเดียวนะครับผมคือ2เด้อพี่น้อง2 มกราคม2567พี่น้อง259นะครับผมมาให้3ตัวมา3ตัวให้3ตัวนะพี่น้องเนาะให้มา3ตัว952ไม่แน่อาจจะมา3หรือเปล่าพี่น้องครับผมเนาะโอ้เลขคือสวยแท้พี่น้อง วันนี้เลขสวยมากเลย2กับ9นี่เขาชอบผมชอบ5มากที่สุดเลยนะ5กับ2กับ9ชอบทั้งหมดเลยทั้ง3ตัวนะพี่น้องเนาะมันน่าสนใจอยู่แนวทางงวดนี้พี่น้องครับผมนะตามนี้ครับผมพี่น้องครับผมเนาะดูเพื่อเป็นแนวทางไปพิจารณากันแคปหน้าจอเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะสำหรับเลขวิ่งนะครับผมให้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบน2 5ล่างหรือเปล่าพี่น้องครับผมเนาะ2บน5ล่างหรือเปล่าเอามันจะเป็นตามนั้นว่า5 2 2 5 5 9 9 5หรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนี้นะครับผมพิจารณาเอานะครับผมเข้าไม่เข้าไม่รู้นะครับผมเนาะเรามารอรุ้นกันนะครับผมเนาะขอพี่น้องท่านโชคดีนะพี่น้องเด้อดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะกด Subscribe นะครับผมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อจะได้ไม่พลาดแนวทางที่ผมลงให้ใครชอบแนวทางแบบนี้หวยซองแบบนี้นะครับผมนะไปพิจารณากันก็เข้ามากดติดตามกันได้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเนาะขอพี่น้องทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอย่างมีความสุขนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม